ได้ปลาตองน้ำมันมันงวดนี้ มันทุกบ้าน
เอาใส่เขาไว้เต็งไว้เออ เบิ่งพี่น้องตานี่ตานี่สาวก้อยโอ้ย ไอ้ปลาคอน้อยน้ำตัวนึงแฮ่ ว่ามันตัวนี้บ่เอาเอาเอาระวังเด้อ
ปลาคอ
ปลาคอ
อู้ปลาคอได้สองตัว
เม็ดสองตัวปลาขาวอีกครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักสุขุสุขคนนะจ้า
สวัสดีครับ นี่พาพี่น้องมาสอนปลาซิว
<laughs> มาลากปลาซิวจ้ะ
บอนบุบีบุบีบุบีอยู่พี่น้อง
แต่บ่รู้แต่บ่รู้สิมีบ่มีนะไอ้นะ
ดาวไม่เลย พาพี่น้องมา หากินปลาน้อยมื้อนี้ ลงหัวพื้นนะ ลุ้น
โอ้ย
พี่น้อง
ป้าเสียงหายใจก็แห้งแหลกก็ ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้า
เบิ่งพี่น้องกูด่า
ป้า เบิ่งปลาซิว
งามคัก
เบิ่ง เศร้าขี้เหงื่อออกเพราะ อือโอ้ขี้เหงื่อ <laughs> กำลังจีบไปทีมใส่กระคุป้าป่ากระเดิดนะเท่าตกไง อืม
งามคักพี่น้องกูด่าโอ้ ได้เก็บปลาซิวก่อนมันปิ้ง เทเลยปะน้องๆเนาะ
จ้า
เอาผมงวมเลย งามคัก โอ้เต็มอ่องมือเลยพี่น้อง
ทั้งปลาซิว
สวยเลยมือนี่ โอ้
หมานอยู่พี่น้อง
ปลาซิวงามขนาดนั้น
อืมตัวพวกใหญ่
หมุ
เมื่อย มันแดดโพดโพ
ที่ตายแดด
สีค้ำเลยได้นี่ แดดบดนี่ก็มืดเลยแหละ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปอีกบวกหนึ่งครับบวกบ่ใหญ่ดอก แล้วก็ที่ พากะทิพักส่วนสาว <laughs> สาวก้อยติดเป็นลมแดด
ป้าเบิ่งเหือไออยากปั๊บปั๊บปั๊บ
เอาพอได้กินเนาะครับพี่น้อง
เหือไอ้พุงหยาดมับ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 
เอาพอได้กิน
กุ้งไหลเนาะไอ้เนาะ
กุ้งหลายแต่เป็นกุ้งฝอยเก็บบ่ไหว กุ้งฝอยหลายพี่น้องมันเป็น กุ้งฝอยน้อยมันเป็นกุ้งนั้นก็มันเป็นคือจังกุ้งเต้นนี่ดิเก็บง่ายนี่มันแบบ เนี่ย
เต้นคือกันนั่นแหละ
เต้นอยู่มันยังเก็บยาก น้อยโพดสมกับกุ้งฝอยเลยสมเสื้อครับ
ไปพี่น้อง เพื่อนสิพาเปลี่ยนหนอง
ง่ายเนาะ
เปลี่ยนคลอง ใกล้ๆกัน ข้างๆกัน ไปเบิ่งคลองนั้นหนองนั้นเนาะ ลงทางใด
ออกมาพี่ เนี่ยมา ไปครับ
นี่ คือจะพาลงหนองนี่ คือเงียบแท้ละไอ
ละน้ำ เงียบเงียบทีละของจริง
บ่ ไปซะ
บ่อสุดท้ายแล้วสาวควายบ่ไหว
ลุย
สาวควายขาสั่นดิกดิกดิกกันวะ
ขาสั่นดิก
มาทางเจ้าของถือทางไหน นี่เอาโอ้ยว่ะ
เอาไปไปเอาลงมาเนาะเอาไปแล้วเอาลงมาเนาะ
เออตัวนี้แล้วก็วนกลับ
กูน้องอยู่ทางคน
ท่านเอา เอาจากทางง่ายหมุน หมุนเออ เราทางง่ายไปนี่แล้วก็วนกลับเป็นสี เจ้าของรอบแรก เจ้าของอยู่กลางตลอด พลิก เออ เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วไป เดี๋ยว ไป มาหมุน ลงอีกแล้ว โอ้เลิกเถอะ เอาไปฟังนี่ เดี๋ยวมาทางไหนเด้อ ไป โอ้โอ้ โอ้ ปลาอีกแล้วพี่น้องปลาคอปลาคอโอ้ย เอา
ไปแล้วปะ
โอ้ย
อู้อู้
โอ้ยพี่น้องเอาพี่น้อง
โอ้พี่น้ำน้องพี่
ฮะ โอ้ แม่นบ่ เขาบ่ เขาบ่ โอ้ปลาคอตัวบักไง
โอ้ปลาปลาโอ้ปลาตอง
ปลาตองบ่
ปลาขาวก็มี
โอ้ย โอ้ยพี่น้องเหยียบอีหยังพวกนี้นะ
เอามา ขึ้นมา
ว้าเหยียบหอย
เดี๋ยวคนลงอีกบ้านนึงปลาขาวก็มีไอ้
หอยยังตัวบักไงต่ำตีในทั้งสองแรงต่ำไอ้ เดี๋ยวล้างก่อน เอ้ยสาวก้อยเหยียบเปียกคอยเลย โอ้พี่น้องโอ้
เดี๋ยวเราจะไป
จังสี่เลยพี่น้อง ไหลมาให้
เดี๋ยวเรามาล้าง
เออจุ่มล่างดีแห้งๆเลย เอ้ยสาวก้อยเหยียบหอยแล้ว ไหลมาให้ โอ้คักคักตานี่หมานหมาน
ไอ้ไอ้
โอ้ยโอ้ย
เอ้าเต้นออกหมดแล้ว ป้า ได้ปลาตองน้ำมันมันงวดนี้ มันทุกบ้านอะไรนะ
เอาเอาเอาใส่เขาไว้เต็งไว้เออ
จ้า
เบิ่งพี่น้องตานี่ตานี่สาวก้อยโอ้
อืม
ยอดสุดยอด
เก็บใส่กูเลย
เดี๋ยวผมผมจะเป็นผู้เก็บให้สาวก้อยจับเด้อ
จ้า
โอ้ยพี่น้อง
อืม
ปิ้ง
ปิ้ง บ่อนี้
บ่อนี้หมานดีนะที่มาเบิ่งเนาะ
น้ำนิ่งๆหน่อยเนาะ
บอกแล้วสาวก้อยยังมาสาวก้อยว่าน้ำมันขึ้นนิ่งจะไอ้ ว่าแล้วน้ำนิ่งนี่ละของจริง
กุ้งน้ำจากปลาซิวปลาขาวปลากระเดิด
ปลาขาวปลาโอ้ยพี่น้องพอปิ้งแซ่บ น้องพอปิ้ง
ได้หลายตัวอยู่
โอ้ปลาขาวได้หลายอยู่เด้อน้องๆเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเอาอีกเอาอีกจักรอบ เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องกันสอนอีกฮะมันได้อีกหลายตัวอยู่ได้พี่น้องไงต่ำขาผม
ปลาปลาซิว กุ้งก็หลาย
โอ้ดิ่งลงดิ่งลงดิ่ง
มาเก็บซอยพงกันเนาะจ้ะ
ว่านะโอ้พี่น้องปลาขาวนะ
มาดูต่อ
อ่ะอีกรอบหนึ่งพี่น้อง โอ้ยปุ่นน่ะเบิ้งพี่น้องเบิ้งปุ่นน่ะ จับก้อยเบิ้ง มานี่ไปกลางเบิ้งเนอะ
มา
เอาลุยจับจับนี่น้ำเอาไปเอ้ยถือพื้นนะ
เอา
โอ้ เห็นไหมพี่น้อง โอ้ตามอีกแล้ว ตามอีกแล้วโอ้ยขึ้นขึ้นไป เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เอา เอาเอาค่อยๆขึ้น ได้มันได้ โอ้ ไปหมด ไป เลย เลย นี่นี่อุ้ยอุ้ยเขาแล้วเขาแล้ว
โอ้
นั่นได้บ่เขาบ่
ออกจนได้
ออก โอ้ว่าแล้ว กูได้ออกรอบสามบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวล่างก่อน
ยังบ่ โอ้ยไง
เออ
ยังขาดโอ้ยบ่แม่นบ่ขาดบ่ขาด
ล่างออกในทางเจ้าของน่ะขี้ตมเต็ม งามกันน้องๆ เด้อพี่น้องเอาปลาไปปิ้ง ออกแง่งปวดบ่มันคนแถวนี้ก็เจ้าตกใจพากันเป็นยังง้อ
โอ้ยปะคิ
เออ
งมเอา
มา โอ้ยปะ
โอ้
พี่น้องเห็นบ่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องพาสาวก้อยไปรอบ ยิ้มก่อน
ขึ้นมาก่อน
เออมาไปเอาตุ่ม อ่าพี่น้อง รอบนี้ก็คัก โอ้ยป่าพี่น้องมาเอาปลาปลาไปปิ้ง
ปลาตองนี่นะอายต่ำตึกตึก
อืมที่ปลาตองปลา ปลาคอกับพุจัก
อ้าปลาเข็ง
พี่น้องมาปลาไปปิ้งเนอะ เพี่ย ปลากระเดิดก็มีปลาขาวก็งาม ปลาขาว กำลังงามพอปิ้งแซ่บๆปิ้งกินกับตำบักหุ่งเนาะโอ้ไปพุ่นเราไปเอาไปสาวก้อย กลับมารถ
เก็บขี้เหยื่อออกได้
<laughs> หยุมใจหยุมใจ
เห็นว่า เกรงใจ
นี่จังไรละเก็บขี้เหงื่อไปเนี่ย วางได้ละมั้ง เอายก อืม งามกักพี่น้อง
ปลาจะเดิน ปลาขาว
มานกักสาวก้อยมามือนี้
ปลาตอง
อาหาร อาหารมื้อนี้ได้แล้วล่ะพี่น้องบ้านนี้
จ้า
เจ้าของเจ้าของน้ำหนาเด้อเดี๋ยวเอาขางก่อนป่ามันอยู่ขาง ไป อุ้ยนั่นมาแล้ว หลายตัวเด้อลุดไปลุดที่นี่นะ อุ้ยนั่น
นั่นนั่นนั่น
บ่ต้อง
นั่นนั่น
ไป โอ้ย เอาลูบลูบลูบ นั่นนั่นน่ะตาก้อยบ่เขาโอ้ยยกไว้บวชไว้ เอาไปอีกแล้วป่ะ โอ้ยไปอีกแล้ว ว้าย ยังวะ เอาวะ อุ้ย
เอามามาเด้อ
ลูกเนาะ
โอ้ มามาอย่าไปสิน้ำคนข้างนอก มันไปสะดุดติดต่อ
พันเขา เออ หมานคือเก่าหมานคือเก่า อ่า พี่น้องสิตกใจปะ งวดนี้นะพี่น้องสิตกใจ งามคัก
ปลาคอได้ปลาคอแล้ว
ปลาคอก็มีโอ้ยระวังปลากดนะนะ นั่นนั่นนั่น
เอาไปเอาขึ้นก่อนมาสิข้าวมาสิข้าวขึ้นก่อนแล้วไปเอาเก็บข้างๆปลาเนี่ย มามาค่ะมาลุ้นกัน
เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยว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 เด้อปลากด <laughs> เดี๋ยวพี่น้องให้ผมเอาปลากดก่อน
หักเมียงก่อนเดี๋ยวมันจะปักมือ ปรากฏว่า
นั่งไห้เอ้ยอ่ะ
นั่นระวัง
นั่งไห้บนนี้นี่
ปรากฏจ้า เพิ่นหักเงี้ย มาพี่น้องเบิ่งเนาะปรากฏ
สาวก้อยมันคือหักบ่ได้ละสาวก้อย ของแซ่บครับเบิ่งพี่น้อง รอบนี้
ป๊าดมีตัวตัวใหญ่ๆ
มาเอาไปกินพี่น้อง ฮะพี่น้องรอบนี้เบิ่ง มานับกันว่าสิได้จักตัวรอบนี้พี่น้อง
ปลาขาว
ปลาขาว
ตัวใหญ่
งามครับพี่น้อง
หนึ่ง
สอง
ปิง
สาม สี่ ได้จักตัวปลาขาวอันนี้ปลากระเดือดไง อ่า นี่ก็ปลากดตัวผมหักเงี้ยงแล้ว ได้ปลาคอน้อยน้ำตัวหนึ่งแฮ่ ว่ามันตัวนี้บ่เอาเอาเอาระวังเด้อ โอ้สิบหน่วยพี่พี่น้อง
มานมานมาน
มัน มันมันรอบนี้ โอ้สอนย้ำไหนก็ได้ย้ำนั้นพี่น้อง พี่โอ้ย
อุ้ยปลาคอ
โอ้ยโอ้ย ปลาคอ
อู้ปลาคอได้สองตัว
เม็ดสองตัวปลาขาวอีกครับ โอ้สาวก้อยเอ้ยทิ่มลงไปมิแต่ขีดเนี่ย
ปลาคอได้สองตัว
แต่เจ้าของก็ไปเรียกเอาไหมเด้อ
ปลาคอพอดีป่นแจ่วนะเนาะ
อืม
ป่นเนาะ
โอ้
แจ่ว
แสดงว่าด่างด่างซื้อไม้ตัวนี้หมานอยู่พี่น้อง หมานหมานด่างซื้อไม้ครับดาวไม้เลย โอ้ยบ่เป็นดาวเนาะซื้อสุด <laughs> สดสดร้อนร้อนโอ้ปลาขาวได้หลายอยู่พี่น้อง จึงจึงจึง ย้อนพี่น้องย้อน เออกูน่ะ อันบ่แบบ เอา ปลาติดรถข้างนอกพี่น้อง โอ้ย โอ้ตามจริงเออ นี่ตกเว้ย
เอาจ้า
มาพี่น้องบาดนี้ก็สาวควายพอไหวแล้ว
ได้หลายแล้วเนาะไอ้เนาะ
ได้หลายแล้ว
เครื่องกระคุอะไป
บาทสุดท้ายแล้วพี่น้องสาวควายพอไหวแล้วเมื่อยแล้วที่เป็นล้มมาสั่น
บาทสุดท้าย สิได้พากันเมื่อ
บาทสาวควายเมื่อเบิ่งดูพี่น้องยังได้อยู่เด้
อืมเบิ่ง
ตัวงามมาไปปิ้งพี่น้อง ครับครับ เอา
ใส่เอาคู่มาเบิ่งเนาะ
โอ้ยพี่น้อง เบิ่งเด้อโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
อันนั้นแล้วเนาะ โอ้ยพี่น้องกูนะ
ว้าดิ ทั้งปลาใหญ่ทั้งปลาซิวทั้งกุ้ง
ผมก็ว่าอยากส่วนหลายอย่างมัน
ยามันหนาวเนาะ
เป็นอย่างมันเน่าครับ
พึ่งกะคุ
ถึงกู
เอาจ้า สำหรับคลิปนี้ก้อยกะสิได้ลาไปก่อนนะจ้าไว้พอกันใหม่คลิปหน้า
น้ำมืดพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยและครอบครัวให้คลิปต่อๆไปในเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับเบิ่งพี่น้อง งามครับ ไปปิ้งพี่น้อง